เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เปิดเกมเดือด เรื่องของเขา ทัพไทยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมลุยแหลกทวงคืนอธิปไตย สนอะไรเขา เรื่องของเขา พื้นที่ของเรา เราจะทำ นี่ไม่ใช่คำพูดของนักเลงหัวไม้ที่ไหน แต่นี่คือคำประกาศสิทธิ์จากบิ๊กหน่อยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนปัจจุบัน ที่ตอกหน้าหงายรัฐมนตรีกลาโหม และส่งสารข้ามแดนไปถึงเพื่อนบ้านสุดที่รักอย่างกัมพูชาแบบไม่ต้องแปล งานนี้บอกเลยว่าไม่มียั้ง ไม่มีการเกรงใจ วินาทีนี้ประเทศไทยไม่ใช่นางเอกในละครหลังข่าวอีกต่อไปแล้วโว้ย เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากภารกิจล้างบ้านของกองทัพไทยครับคุณผู้ชม เรากำลังเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นมรดกบาปจากสงครามในอดีต ที่ฝังรากลึก รอวันปลิดชีวิตทหารและประชาชนของเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ภารกิจนี้มีเป้าหมายทั้งหมด 13 พื้นที่ แต่เพื่อเป็นการชิมลาง ก็เลยเริ่มจากหาพื้นที่นำร่องกันก่อน เหมือนเป็นการ warm up เบาๆ แต่ที่ไหนได้แค่ warm up ก็เจอดีซะแล้ว เมื่อวานนี้เอง ท่านรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนิ่มๆ สไตล์นักการทูตว่าใน 5 พื้นที่นำร่องเนี่ยทางกัมพูชายังไม่โอเคอยู่ 1 พื้นที่นะครับ พูดง่ายๆก็คือ พี่เหม็นแกยังงอแง ไม่ยอมให้เราเข้าไปเก็บกวาดของอันตรายในพื้นที่ที่เราเชื่อว่าเป็นของเรา แต่เขาก็อ้างสิทธิ์อยู่เหมือนกัน ฟังดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องตั้งโต๊ะเจรจากันอีกยาวไกลใช่ไหมครับ ผิดถนัด เพราะนักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามผบ.ทหารสูงสุด เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม ท่านตบโต๊ะเปรี้ยง สวนกลับมาทันทีแบบไม่ต้องคิดเลยว่า ก็เรื่องของเขาสิ พื้นที่ของเรา เราก็ทำของเราไป จะไปสนใจอะไรเขา โอ้โห ได้ยินแล้ว เลือดในกายมันฉีดพล่าน นี่แหละครับคือสิ่งที่คนไทยอยากได้ยินมานานแสนนาน ความชัดเจน ความเด็ดขาด และการประกาศให้โลกรู้ว่า นี่แผ่นดินไทยโว้ย ท่านยังย้ำอีกนะครับว่า พอกวาด 5 พื้นที่แรกเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะลุยต่อไป จนครบทั้ง 13 พื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของเราแน่นอน ไม่มีลด ไม่มีถอย นักข่าวก็ยังถามจี้ต่ออีกว่า แล้วถ้าพื้นที่นั้นมีทหารเขมรวางกำลังอยู่ล่ะครับท่าน จะทำยังไง ท่านตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิมว่า ก็เราจะทำ เราทำเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและทหารของเราทำไมเราจะทำไม่ได้ ขอย้ำนะว่า เราจะทำ นี่คือการประกาศสงครามเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี มันคือการส่งสัญญาณว่ายุคของการยอมได้จบสิ้นลงแล้ว ประเทศไทยภายใต้การนำทัพของบิ๊กหน่อย พร้อมที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเกิด และถ้าใครหน้าไหนจะมาขวาง ก็ต้องเจอกัน มันสะใจคนไทยทั้งประเทศที่อัดอั้นตันใจกับท่าทีประนีประนอมมาตลอด บางคนในโซเชียลถึงกับบอกว่า คุยกับหมายังรู้เรื่องซะกว่าคุยกับเขมร หรือบางคนก็ไปไกลถึงขนาดว่า จังหวะนี้แหละดีที่สุดแล้ว บุกเข้าไปเอาคืนมาให้หมด ทั้งปราสาทตาควาย ทั้งปราสาทตาเมือน ระเบิดให้สิ้นซากไปเลย อารมณ์ของประชาชนตอนนี้มันคุกรุ่นถึงขีดสุดแล้วครับ เพราะความอดทนมันมีขีดจำกัด การกระทำยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่าของฝ่ายกัมพูชา ทั้งการสร้างกระเช้า ทั้งการวางกำลังรุกล้ำ มันเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟที่กำลังปะทุ และคำพูดของผบ.ทหารสูงสุดในวันนี้ ก็เปรียบเสมือนการจุดไม้ขีดไฟ โยนเข้าใส่กองเพลิงนั้น วินาศสันตโรสิครับงานนี้
แผนลวงซ่อนพิษ เจาะลึกเล่ห์เหลี่ยมเขมรทำไมระเบิดถึงโผล่ลึกกลางดินแดนไทย เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นท่าทีแข็งกร้าวแบบไม่เคยมีมาก่อนของกองทัพไทยกันไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่า ไอ้ของขวัญที่พี่เขมรเพื่อนบ้านสุดที่รักของเราทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเนี่ย มันร้ายกาจและแสบสันขนาดไหน แล้วทำไมระเบิดของพี่แกมันถึงมาโผล่ในดินแดนไทยลึกเป็นกิโลเมตรได้ มันเหาะมาหรือยังไง หรือว่าทหารเราตาบอดปล่อยให้เขาเดินเข้ามาวางกันง่าย ๆ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปดูคลิปสุดสะพรึงที่ทหารไทยนายหนึ่งถ่ายไว้ได้ครับ เป็นคลิปที่หน่วยลาดตระเวนของเราเข้าไปในบังเกอร์เก่าของทหารเขมรที่เพิ่งยึดคืนมาได้ แล้วก็ไปเจอกับทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 วางแหมะอยู่อย่างนั้นแหละครับ ทหารในคลิปถึงกับร้องอุทานออกมาว่า พุทโธ ใช่หรือไม่ คืออารมณ์มันทั้งตกใจ ทั้งเสียวสันหลังวาบ เพราะถ้าก้าวพลาดไปนิดเดียวร่างคงไม่เหลือซากแน่ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ โซเชียลก็ลุกเป็นไฟสิครับ เกิดคำถามตัวโตขึ้นมาทันทีว่า เฮ้ยเขมรมันล้ำเข้ามาวางระเบิดในบ้านเราได้ลึกขนาดนี้เลยเหรอวะ ล่าสุดทางกองทัพภาคที่ 2 โดยบิ๊กต้นพลตรีวีริยยุทธรักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ก็ออกมายืนยันแล้วครับว่า คลิปนี้เป็นของจริง เกิดขึ้นที่ฐานถ้ำพระล่าง บริเวณห้วยตามาเรียนเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานี่เอง ไอ้พื้นที่ห้วยตามาเรียนนี่แหละครับ คือจุดเกิดเหตุสุดสยอง ที่ทหารไทยของเราเหยียบกับระเบิด จนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปถึง 4 นาย เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันคือพื้นที่เดียวกัน แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการจงใจวางเพื่อดักสังหารทหารไทยโดยเฉพาะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ มันเข้ามาวางได้ยังไงลึกเป็นกิโลเมตร เพจดังอย่างไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ เขาได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเขมรมันไม่ได้เพิ่งเจาะเข้ามาวางระเบิด แต่มันอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว อ่านแล้วถึงกับต้องขยี้ตา ใช่ครับคุณผู้ชม ในสภาพความเป็นจริง หากเรายึดตามแผนที่อัตราส่วน 1 ต่อ 50,000 ซึ่งเป็นหลักฐานที่เราใช้ยืนยันเขตแดนมาตลอด จะพบว่าพื้นที่บริเวณห้วยตามาเรียที่ทหารเราไปเหยียบระเบิดเนี่ย มันคือแผ่นดินไทยชัดๆ แต่ที่ผ่านมาทหารกัมพูชาได้ทำการรุกล้ำและยึดครองพื้นที่บริเวณนี้มาเนิ่นนานแล้วครับ พวกเขาสร้างฐานทัพน้อยใหญ่ไว้ถึง 25 ฐาน เรียงรายกันมาตั้งแต่พลานอินทรีวัดแก้วสิคาคีรี ช่องคานม้า ภูมะเขือ ลากยาวมาจนถึงห้วยตามาเรียนี่แหละครับ วัตถุประสงค์หลักของพวกเขาก็คือ ป้องกันไม่ให้ทหารไทยเข้าใกล้แนวริมหน้าผาของพระวิหาร เพราะอะไรนะครับ เพราะตรงช่องคานม้าคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กัมพูชาสร้างถนนคอนกรีตขึ้นไปสู่ตัวปราสาทพระวิหาร มันคือเส้นเลือดใหญ่ของการส่งกำลังบำรุงของพวกเขา ถ้าเสียตรงนี้ไปก็เท่ากับถูกตัดแขนตัดขา ดังนั้นไอ้ที่บางคนสงสัยว่าทหารเขมรมันลอบเข้ามาในดินแดนไทย 1 กิโลเมตรจริงเหรอคำตอบก็คือจริงส่วนหนึ่ง จริงในแง่ที่ว่าถ้าวัดจากเส้นเขตแดนตามแผนที่มันคือแผ่นดินไทย 100%แต่ในอีกมุมหนึ่งที่เจ็บปวดก็คือไอ้พื้นที่ 1 กิโลเมตรเนี่ยทหารเขมรมันยึดหัวหาดตั้งรกรากอยู่ตรงนั้นมานานนมแล้ว ที่ผ่านมาในช่วงสงคราม 5 วัน ทหารไทยของเราสามารถรุกคืบ ผลักดันพวกเขากลับไปได้ส่วนหนึ่ง ยึดพื้นที่บนภูมะเขือและพลานยาวมาได้ แต่ก็ยังไม่ทั้งหมด ยังเหลือพื้นที่อีกประมาณ 2 ตารางกิโลเมตร ที่ยังอยู่ในเงื้อมือของพวกเขา เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่ทหารเขมรจะแอบย่องมาวางระเบิดหลังแนวลวดหนามของทหารไทย เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว นั่นคือการวางระเบิดในพื้นที่ที่พวกเขาเคยยึดครอง มันคือการเล่นสกปรก มันคือการใช้กับดักมรณะ เพื่อทำร้ายเรา นี่คือความจริงที่น่าเจ็บปวด และเป็นเหตุผลว่าทำไมภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในครั้งนี้ จึงมีความหมายมากกว่าแค่การล้างบ้าน แต่มันคือการทวงคืนแผ่นดิน และประกาศศักดาของเราให้พวกเขารู้สำนึก
ปฏิบัติการล้างบาง ทีแม็กนำทีมลุยเดือด กู้ระเบิดทะลุ 50 ลูก เมื่อโดนหยามศักดิ์ศรีกันซึ่งซึ่งหน้า เมื่อเพื่อนบ้านเล่นไม่ซื่อย่องมาวางกับดักมรณะถึงในบ้าน มีหรือที่ชาติใหญ่อย่างเราจะยอมนิ่งเฉย ในเมื่อพูดกันดีๆ ไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ และนี่คือที่มาของปฏิบัติการล้างบาง ที่นำทีมโดยหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดระดับพระกาฬของไทย อย่างศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ หรือ TMAC ที่ตอนนี้กำลังลุยแหลก แจกความปลอดภัย คืนผืนดินให้กับพี่น้องทหารและประชาชนของเรา เอาแค่ 1 ใน 5 พื้นที่นำร่อง ที่กำลังปฏิบัติการกันอยู่อย่างช่องเวบบักได หรือบ้านไทยนิยมที่ อภ. พนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ก็ต้องบอกว่าเจอของดีเข้าเต็มๆ ครับคุณผู้ชม TMAC ได้ส่งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 4 เข้าไปเคลียร์พื้นที่ ซึ่งมีขนาดกว้างกว่า 730 ตารางเมตร แค่ฟังชื่อหน่วยก็ขนลุกแล้วครับ หน่วยปฏิบัติการด้านมนุษยธรรม แต่ภารกิจที่ทำเนี่ยเสี่ยงตายยิ่งกว่าหน่วยรบพิเศษซะอีก แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงล่ะครับ บอกได้คำเดียวว่าช็อก เจ้าหน้าที่ของเราตรวจพบทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดในพื้นที่นี้ รวมกันแล้วกว่า 50 รายการ 50 ลูก นี่แค่พื้นที่เดียวนะครับ แล้วถ้าลุยจนครบ 13 พื้นที่ จะเจออีกมหาศาลขนาดไหน ไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าที่ผ่านมาทหารและชาวบ้านของเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงตายมากแค่ไหน ที่น่าสนใจคือ ระเบิดที่พบส่วนใหญ่เป็นลูกระเบิดขว้างท้าย 67 จำนวน 50 ลูกพอดิบพอดี มันคือหลักฐานมัดตัวชั้นดี ที่บ่งบอกว่านี่ไม่ใช่ระเบิดเก่าสมัยสงครามเย็น แต่มันคือยุทโธปกรณ์ที่ถูกนำมาวางใหม่อย่างจงใจ มันคือเจตนาสังหารที่ชัดเจนที่สุด เป็นการกระทำที่ขี้ขลาดและไร้ซึ่งมนุษยธรรมอย่างสิ้นเชิง แต่ถึงจะเจออุปสรรคและความอันตรายมากแค่ไหน ทีม TMAC ของเราก็ไม่มีคำว่าถอย พวกเขาเดินหน้าทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ข้อมูลล่าสุดระบุว่า นับตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2565 เป็นต้นมา ในพื้นที่ช่องเวบักไดแห่งเดียว ทีม TMAC สามารถเก็บกู้และเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยไปแล้วถึง 5,990 ตารางเมตร คิดเป็น 26.46% ของพื้นที่ต้องสงสัยทั้งหมด นี่คือหยาดเหงื่อและลมหายใจของเหล่าวีรบุรุษที่ทำงานปิดทองหลังพระ พวกเขากำลังเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อมอบแผ่นดินที่ปลอดภัย คืนให้กับพวกเราทุกคน อย่างไรก็ตาม ภารกิจยังไม่จบสิ้นครับ เพราะยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดฝังอยู่อีกถึง 16,644 ตารางเมตร หรือคิดเป็น 73.50% ของพื้นที่ทั้งหมด ตัวเลขนี้มันคือเครื่องย้ำเตือนว่า ภัยคุกคามยังคงอยู่รอบตัวเรา และเราจะหยุดภารกิจนี้กลางคันไม่ได้เด็ดขาด นี่แหละครับ คือการตอกย้ำคำพูดของผบ.ทหารสูงสุดที่ว่า เราจะทำ มันไม่ใช่แค่ลมปาก แต่คือปฏิบัติการจริงที่เกิดขึ้นแล้วในทุกพื้นที่ ไม่ว่ากัมพูชาจะโอเคหรือไม่โอเค ไม่ว่าพวกเขาจะส่งเสียงคัดค้านโวยวายแค่ไหน แต่เครื่องจักรในการทวงคืนความปลอดภัยและอธิปไตยของไทยได้เริ่มเดินเครื่องแล้ว และมันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง จนกว่าผืนดินทุกตารางนิ้วของไทยจะปราศจากกับดักมรณะเหล่านี้ นี่คือการทำให้ดูเป็นขวัญตา คือการแสดงแสนยานุภาพว่าเราไม่ได้ดีแต่พูด แต่เราทำจริง เจ็บจริง และลุยจริง ใครจะขวางก็ลองดู
เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี ศึกนี้ไม่ใช่แค่เก็บระเบิด แต่มันคือการกู้ชาติ มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ข่าวความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ตามชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่นี่คือมหากาพย์การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติไทยที่กำลังจะถูกปลุกให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง การประกาศกร้าวของผบ.ทหารสูงสุด การค้นพบทุ่นระเบิดที่ถูกวางอย่างจงใจ และปฏิบัติการลุยแหลกของหน่วยทีแม็ก ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ที่ต่อกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียว นั่นคือประเทศไทยจะไม่ทนอีกต่อไป หมดยุคแล้วครับ กับการเจรจาที่ไม่ได้อะไรขึ้นมา หมดยุคของการประท้วงผ่านกระดาษที่อีกฝ่ายไม่เคยให้ราคา หมดยุคของการยอมถอยเพื่อรักษาสัมพันธ์จอมปลอม วันนี้กองทัพไทยกำลังแสดงให้โลกเห็นว่า เราพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูดอีกต่อไปแล้ว การเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่ แม้จะถูกคัดค้าน ก็คือการสถาปนาอำนาจรัฐไทยให้กลับคืนมาในพื้นที่ที่ควรจะเป็นของเรามาตั้งนานแล้ว บางคนอาจจะมองว่านี่เป็นการกระทำที่เสี่ยงเกินไป อาจนำไปสู่การปะทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่ายได้ ใช่ครับ มันเสี่ยง แต่การนิ่งเฉยและปล่อยให้แผ่นดินถูกรุกล้ำไปเรื่อยๆ มันเสี่ยงยิ่งกว่า มันคือการสูญเสียอธิปไตยโดยที่เราไม่สู้เลยแม้แต่น้อย วันนี้ผบ.ทหารสูงสุดเลือกแล้วที่จะเดิมพัน เขาเลือกที่จะเอาความเด็ดขาดเข้าแลกเพื่อหยุดยั้งการคุกคามที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน คำพูดของวาสนา หนาน่วม นักข่าวสายทหารชื่อดังว่า ปะทะก็ปะทะ มันคือการสะท้อนความรู้สึกของกองทัพและคนไทยส่วนใหญ่ในเวลานี้ได้อย่างชัดเจน สิ่งที่น่าจับตามองต่อจากนี้คือ ปฏิกิริยาของฝ่ายกัมพูชาครับ เมื่อไทยเราเดินเครื่องเต็มกำลังแบบนี้ พวกเขาจะทำอย่างไร จะยอมถอยโดยดี หรือจะดึงดันจนเกิดการเผชิญหน้า และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อภารกิจใน 5 พื้นที่นำร่องเสร็จสิ้นลง และกองทัพไทยเริ่มเคลื่อนพลเข้าสู่พื้นที่ที่เหลืออยู่อีก 8 แห่ง ซึ่งแน่นอนว่ามีความเปราะบาง และเป็นพื้นที่พิพาทที่รุนแรงกว่านี้อีกหลายเท่า อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือสถานการณ์ที่ตึงเครียดและน่าติดตามชนิดที่เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาด มันไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแดน แต่มันคือเกมแห่งอำนาจและจิตวิทยาที่วัดกันว่าใครจะแน่กว่ากัน ฝ่ายหนึ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมรวบกัด วางกับดักหวังผลในความมืด ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเดินหน้าเข้าชนอย่างเปิดเผย ประกาศให้รู้กันไปเลยว่าข้าไม่กลัว สุดท้ายนี้ศึกครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ประเทศไทยจะสามารถทวงคืนพื้นที่ และสถาปนาอำนาจรัฐได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ หรือจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิมอีกเท่า ไม่มีใครให้คำตอบได้ในตอนนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เกียรติภูมิของกองทัพไทย และศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติ ได้ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเก็บกู้ระเบิด แต่คือการกู้ชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สนามข่าวภาคสนามขอเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะนำทุกเคลื่อนไหว มาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใคร อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด เพราะวินาทีต่อจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เสียงของประชาชนต้องดังกว่าเสียงของคนชั่ว เราต้องถาม ต้องขุด ต้องคุ้ย ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับกาลเวลา เราต้องทวงถามความยุติธรรมแก่ทหารหาญที่เสียสละ และเราต้องทวงถามความรับผิดชอบจากไอ้คนทรยศที่สั่งให้พวกเขาไปตาย เรื่องนี้ยังไม่จบ และเราจะไม่มีวันยอมให้มันจบ จนกว่าหน้ากากของไอ้คนสั่งจะถูกกระชากออกมา จนกว่ามันจะได้รับโทษทัณฑ์ที่มันก่อไว้ พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งเสียง อย่าปล่อยให้คนขายชาติมันมีที่ยืนในสังคมไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ เมื่อมีเรื่องเดือดๆ ที่เราต้องขยี้กันอีก สวัสดีครับ
มาตีบทเศร้า เล่าความเท็จทันที บอกว่า โอ้ย มันเป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองนู่น ตกค้างมานานแล้วจ้า ไม่ใช่ของใหม่หรอกจ้า แหม พูดยังกับเป็นของเก่ามือสองจากคลองถม คิดว่ากองทัพไทยเราโง่เหรอครับ คิดว่าเราไม่มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD ที่เก่งระดับพระกาฬเหรอครับ กองทัพไทยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือ โป๊ะแตก พลตรีวินัย สุวารี โฆษกกองทัพบกออกมายันด้วยหลักฐานแบบเคลียร์ๆ ชัดๆ เลยว่า ไอ้ที่ระเบิดน่ะ มันเป็นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ สภาพใหม่เอี่ยมอ่อง ไม่ใช่ของเก่าเก็บในกรุแน่นอน และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ เราเจอระเบิดแบบเดียวกันอีก 3 ลูก ถูกวางดักไว้ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยเป๊ะๆ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่ามีใครบางคนจงใจลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย เพื่อวางระเบิดดักฆ่าทหารของเราโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการกระทำอันเป็นปรปักษ์ คือการก่อการร้ายดีๆ นี่เอง
พอหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ รัฐบาลไทยก็ไม่ทนละครับ ท่านนายกสั่งการฟ้าผ่าลงมาเลย ยกเลิก ระงับ ไอ้ข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์น่ะ ไม่ต้องไปทำตามมันแล้ว ก็ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ เล่นสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วเราจะไปรักษาสัญญาให้โง่ทำไมล่ะครับ ถูกต้องที่สุด แดนเท่านั้นยังไม่พอครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ไฟเขียวเต็มที่ อนุมัติให้กองทัพไทย ใช้กฎการใช้กำลัง เพื่อป้องกันตนเองและปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มรูปแบบ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือ ถ้ามันยิงมา ก็ยิงกลับไป ไม่ต้องรอ และนี่คือที่มาของแผนจักรพงษ์ภูวนาถพิฆาตทัพเขมร ที่ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แค่ชื่อแผนก็ขนลุกแล้วครับ กองทัพไทยผนึกกำลังสามเหล่าทัพเต็มอัตราศึก ทัพบกสั่งใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทันที ปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ใครเข้าใครออกตอนนี้โดนจับหมด มีการเสริมกำลังทหารพราน ทหารราบ หน่วยรบพิเศษเข้าไปพรึบ ป้อมปืนใหญ่ที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ถูกตั้งลำกลองหันไปทางเพื่อนบ้าน พร้อมใช้งาน 24 ชั่วโมง รั้วลวดหนามที่เคยหย่อนยานถูกขึงให้ตึงเปรี๊ยะ และเสริมด้วยรั้วไฟฟ้าแรงสูงในบางจุด ทหารไทยตอนนี้ไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนตัวเปล่าแล้วนะครับ ทุกคนควงปืนพร้อมรบ สายตาจับจ้องทุกเคลื่อนไหว บรรยากาศมันบอกชัดเจนว่า ไทยพร้อมบวก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากฝั่งไทย ว่าเราเอาจริง เราไม่ใช่หมูในโอยที่จะยอมให้ใครมาหยาม มาย่ำยีแผ่นดินเกิดได้ง่าย ๆ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างการลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน